การไม่มีรถส่วนตัวแล้วจะเดินทางได้อย่างไร นั่นอาจไม่ใช่ปัญหาของการเดินทางของผมมากนัก ก็ในเมื่อใจมันอยากออกไป และไม่ว่าจะวิธีไหนก็คงจะไม่ใช่อุปสรรคไปทั้งหมด ทุกคนคิดแบบนั้นไหม การเดินทางในครั้งนี้ผมจะพาทุกคนไปขึ้นดอยอินทนนท์โดยไม่มีรถส่วนตัวกัน การนั่งรถสองแถวสีเหลืองขึ้นดอย และจุดแวะเดินทางต่างๆ ที่พักราคาประหยัดแต่วิวสวยสุดๆ จากการหาข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางเพียงเล็กน้อย ผมกับน้องมะนาวก็จัดกระเป๋าและออกเดินทางไปยังดอยอินทนนท์ในช่วงสิ้นปี หวังแค่ว่าเดินทางไปให้ถึง และนั่งดูทะเลหมอกกันสักครั้งก็คงจะดีไม่น้อย และก็คงจะหนีไม่พ้นการเดินทางสุดชิลอย่างรถไฟไทย ช่วงเวลาสิ้นปี การเลือกตั๋วรถไฟนั้นก็คงจะเป็นไปได้ยาก มีตั๋วขบวนไหนเวลาไหน ก็คงได้หมดแหละ เรามาถึงเชียงใหม่ประมาณ 4:50 แต่จุดขึ้นรถสองแถวเพื่อไปยังพระธาตุจอมทอง จอดอยู่ตรงประตูเมืองเชียงใหม่ ณ เวลานี้ก็คงหนีไม่พ้นรถแดง รถที่ขึ้นชื่อที่สุดของเชียงใหม่ แต่ก็คงจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เลวร้ายอะไรสำหรับเราสองคน เมื่อมาถึงอาหารมื้อแรกของเราสองคนก็เป็นโจ๊ก จากร้านที่อยู่แถวหน้าตลาด เมื่อกินได้สักพัก ก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกันต่อ
ขอบคุณมากครับ ที่ฉันครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ไปลงพระธาตุจอมทองอะครับ โทษนะคะ
เวลาผ่านไปไม่นาน ผมก็มาลงยังจุดจอดรถสองแถวสีเหลือง หน้าวัดศรีจอมทอง จุดจอดรถสำหรับขึ้นไปยังดอยอินทนนท์เพียงจุดเดียว มีความเชื่อจากชาวล้านนาว่ากันว่า พระธาตุแห่งนี้เป็นพระธาตุประจำปีชวด ใครที่เกิดปีชวด ควรมากราบไหว้พระธาตุแห่งนี้สักครั้งในชีวิต จริงๆผมเองก็ไม่ได้เกิดปีชวด แต่ก็ขอไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตสักหน่อย
ใส่ เรียบร้อย ไอ้พระธาตุ ไอ้ตลาดมงน้ำตก
ต้องการพักยังไง ไปเที่ยวแล้วก็เที่ยวกลับมาเรียบร้อยแล้วได้แล้วบอกให้ลุงด้วยแล้วลุงจะได้ ไปส่งที่พักได้
คุณลุงขับรถสองแถวสีเหลืองบอกว่าจะพาไปยังจุดต่างๆภายในดอยอินทนนท์ได้แก่น้ำตก ตลาด จุดสูงสุด และพระธาตุ 4 สถานที่ยอดนิยม โดยคิดราคาเหมาทั้งวันอยู่ที่ 1,500 บาท หรือใครมาหลายคนก็ช่วยกันหารได้นะ น่าจะถูกกว่า
Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met.
การเดินทางที่แสนเหนื่อยและดูจะยากลำบากในสายตาของใครหลายคนแล้ว แต่การไม่พาตนเองออกไปไหนเลย และให้เวลาอันแสนมีค่ากับสิ่งที่เรียกว่างานเพียงอย่างเดียว นั้นเป็นสิ่งที่น่าทรมานใจยิ่งกว่า ความทรงจำในแต่ละช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งนั้นมีค่ามากมายนัก ช่วงเวลาและอายุที่เพิ่มขึ้นไปโดยที่เราอาจจะไม่ทันรู้ตัว แต่วิสัยในการมองโลกและการใช้ชีวิตนั้นกลับแคบเกินไปและสวนทางอย่างน่าใจหาย
We watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Mm. Oh, this could be the best thing that I'll ever know.
ไม่นานผมและน้องมะนาวก็มายังจุดที่เรียกว่าจุดสูงสุดแดนสยาม ผู้คนที่หนาแน่นแต่กลับรู้สึกสงบอย่างน่าประหลาด เสียงไกด์นำเที่ยวให้คำบรรยายแก่นักเดินทางทั้งหลายอย่างสนุกสนาน ยังคงได้ยินและอดยิ้มตามไม่ได้อยู่ตลอดทาง เสียงหัวเราะผสมกลมกลืนไปกับธรรมชาติโดยที่ไม่ได้รู้สึกขัดอะไร
No, my hand is shaking.
ไม่ได้ <laughs>
ได้ค่ะได้ค่ะ
อีกหนึ่งสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจากยอดดอยอินทนนท์ ก็คือพระมหาธาตุเจดีย์นพเมธนีดลและพระมหาธาตุเจดีย์ณพพลภูมิสิริ สร้างขึ้นโดยกองทัพอากาศร่วมกับชาวไทย พระมหาธาตุทั้งสองมีรูปทรงคล้ายกัน ส่วนยอดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูป ซึ่งพระมหาธาตุนพเมธนีดลหมายถึงพระบรมธาตุที่ยิ่งใหญ่เพียงฟ้าจดดิน และมหาธาตุณพพลภูมิสิริหมายถึงเป็นกำลังแห่งฟ้าเป็นสิริแห่งดิน บริเวณโดยรอบตกแต่งไปด้วยสวนดอกไม้นานาชนิด และมองเห็นทิวทัศน์ของยอดดอยอินทนนท์ได้อย่างสวยงาม จุดแวะสุดท้ายคือตลาดม้งหรือชุมชนไทยม้ง เป็นที่แวะซื้อของฝากที่ดีสำหรับใครที่กำลังมองหา ตลาดแห่งนี้รวบรวมผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ เช่นผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ สตรอเบอรี่ แมคคาเดเมีย ใบชา กาแฟ ที่ทำการเพาะปลูกจากยอดดอยอินทนนท์ และผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ ซึ่งราคาก็ถูกมากๆ ถ้าเทียบกับที่อื่นๆที่เคยพบเจอ อยากจะบอกว่าแมคคาเดเมียและสตรอเบอรี่ที่นี่ อร่อยสุดๆไปเลย ใครแวะมาอย่าลืมซื้อนะ
ค่ะถ้าเกิดว่าตอนเช้ามารับที่อินไหล่เขาแล้วพาไปกิ่วแม่ปานนี่คิดเท่าไหร่ล่ะคะ
ไปกันกี่ท่านครับ
สองค่ะ
ไปกันสองท่านพรุ่งนี้เหรอครับ
พรุ่งนี้เช้า
900ครับ
น้ำไปตรงนะ อ่ะต่อไปมาหมดแล้ว
ในบางทีผมเองก็ไม่รู้จะอธิบายความหมายของความสุขว่ายังไง ในเมื่อคนเราเองที่กำหนดข้อแม้ต่างๆเพื่อบีบความหมายให้แคบลง จนสุดท้ายเราแทบหาความหมายของมันไม่ได้เลย ในตอนเด็กๆเราอธิบายความหมายของมันได้อย่างมากมายและลึกซึ้ง มากกว่าตอนนี้ตอนที่เราเรียกตนเองว่าผู้ใหญ่ หากมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วขอพรกับดาวตกเพียงสักดวง เรื่องที่เราจะขอกลับเป็นเพียงคำขอที่แสนธรรมดา เช่นขอให้ตนเองมีความสุขในทุกๆวัน
ตอนแรกหนูคิดว่า ไฟ ตรงแบบพวกแปลงผักมันจะดับแต่ว่าเขาเปิดทั้งวันคืน
ครับสวัสดีครับ ขอตัวแทนคนหนึ่งเขียนชื่อเลยจะมีค่าบริการ200เดี๋ยวเงิน200 บาทชำระกับ ชำระกับน้องไกด์ที่ทางเลย ครับ
เดี๋ยวไปกันน้อง
เดี๋ยวไปกับน้องคนนี้นะ
สวัสดีค่ะ
เคยมาแล้วยัง เดี๋ยวหนูขอแนะนำ ก็ทางที่13 15ก็จะขึ้นลง ขึ้นลงใช่ค่ะ อันนี้มันจะมีรอยเล็บหมี ตรงนี้กับตรงนี้ นี่โดนสัมผัสบ่อยจน มันไม่ขึ้นมอสแล้วค่ะ
อ๋อ
ครั้งนี้เราสองคนอาจจะลืมสมัครแพ็กเกจชมทะเลหมอกอย่างคนอื่นๆเขา เราก็เลยมักจะเป็นแพ็กเกจจมอยู่ในทะเลหมอกแทน แต่ก็มาแล้วเลือกไม่ได้ วิวแบบไหนก็สวยสำหรับเราอยู่ดี กิ่วแม่ปาน เป็นการสะท้อนเรื่องราวของป่าในอดีต จากการที่ได้รับความเสียหายจากไฟป่าในอดีต หน้าดินถูกทำลาย ลมที่แรง และสภาพพื้นที่ที่เป็นหินผา ทำให้ไม่มีต้นไม้ใหญ่เติบโตอยู่ได้
อันนั้นมันมีชื่อเรียกไหมครับ
เรียกว่าผาแง้มน้อยค่ะ แง้มน้อย
ผาแง้มน้อย
ผาแง้มน้อย ผาที่เคียงคู่กันจากความบังเอิญ โดยคาดว่าแท่งหินของผานี้เกิดจากการแตกหักและหลุดจากผนังหินผาของกิ่วแม่ปาน ลื่นไถลตกลงมาวางนิ่งอยู่ในจุดที่เคียงคู่กันอย่างพอดี และที่บังเอิญไปกว่านั้น ยังมีแผ่นหินคล้ายกับรูปหัวใจวางอยู่ด้วย การพบกันก็มักเกิดจากความบังเอิญในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งไม่ต่างกัน บางครั้งตั้งใจและพยายามอยู่มากมายเพียงใด แต่กลับไม่เป็นอย่างที่หวังอยู่บ่อยครั้ง แต่กลับกันการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปจากความบังเอิญ กลับแสดงผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากกว่า
จบทริปกับพี่เมย์นะคะ พี่เมย์ไกด์ขอบคุณค่ะ
This could be the best thing that I'll ever know.
โอเค โอเคจริงไหม
ขับมา3 วันเพื่อกูกว่าจะดำ
เที่ยวหลายลงหลายโอ้
พอดีที่พักเขาอาสาพาเรา ลงไปข้างล่างไปขึ้นรถสองแถวกลับ เชียงใหม่ ก็เลยต้องอาศัย นั่งรถ
ไม่ได้นะ
อ๋อยืน อาศัยยืนอยู่ท้ายรถ ถึงที่ลงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับจอมทองแล้วก็ตีรถเข้าเชียงใหม่กัน ปะ
เดินกิ่วแม่ปานมาแล้ว
อ๋อ
โล
เดี๋ยวมีรถแบบ
ไปรอฝั่งนู้น
รถชาวบ้านมาก็โบกมือไปได้
อ๋อใช่เหรอคะ
ครับ
คุณค่ะคุณลุง
ครับครับครับ
พี่ครับถ้าจะลงไปข้างล่างต้องขึ้นรถตรงไหนอะครับ
ยืนรอตรงนู้นเลย โบก แต่จะมีรถแม่แจ่มลงมา
คือผมต้องลงไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
รอตรงสามแยกนี้นะ
จุดสิ้นสุดของการเดินทางแต่ละครั้ง อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ในที่ต่างๆไม่มีที่สิ้นสุด เพียงแค่ลองให้โอกาสตัวเองได้ทำอีกสักครั้ง ให้โอกาสตัวเองได้เจอสิ่งใหม่ๆ ก่อนที่ช่วงเวลาใดของชีวิตนี้ จะหมดลง